อธิษฐานทำบุญข้าวสาร วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้ทำบุญถวายข้าวสาร ในเนื้อนาบุญแห่งบวรพุทธศาสนา ขออุทิศให้แก่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร เพื่อใช้หนี้กรรม ให้นายเวรที่จองเวรข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าเคยติดหนี้เวรหนี้กรรมใครไม่ได้ใช้ ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งหมดนี้ ข้าพเจ้าขอชดใช้ให้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงทุกผู้ทุกนามที่ข้าพเจ้าเคยติดหนี้ท่านไว้
วันนี้มาถวายข้าวสารที่เวฬุวันนะครับ
ขอทุกท่านโปรดรับและโมทนาในบุญนี้ เมื่อโมทนาบุญนี้แล้ว ขอทุกท่านจงเป็นสัมมาทิฏฐิ
สาธุครับ
ขอทุกท่านจงพ้นจากทุกข์
ครับแล้วก็
จงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
นิมนต์พระอาจารย์ รับข้าวสารตรง
และขอได้โปรดเมตตาอภัยโทษ
ข้างหลังรถอ๋อ รับพรก่อนครับ
โปรดเมตตาอโหสิกรรม และโปรดเมตตางดโทษ อันเกิดจากผลกรรมนั้น นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าที่ข้าพเจ้าเข้าพระนิพพานเทอญ
นี่ช่วยกันสองคน
มีทั้งขนข้าวสารทั้งหมด
สี่สิบห้าโล สี่สิบห้าโล สี่สิบห้าโล
น้ำ
ชายฉกรรจ์ ผมก็ยกไม่ไหว
ให้น้องมายก ค่ะ
อันนี้แบบพรีเมียมมากเนี่ยโอ้โหข้าวนี้ ข้าวพรีเมียม
อันนี้เอาวางเอาวางในนี้นะครับเดี๋ยว
อยากพอยกแล้ว วันนี้ถวายข้าวสารกันนะครับ หมาก็หอนเกลียวกราวเลยน่าจะมีคนมาโมทนาบุญเยอะนะ ข้าวสารเจ็ดกระสอบด้วยกัน แล้วก็น้ำอีกหลายแพ็คสิบกว่าแพ็ค นะ นี่ข้าวสารพรีเมียมนะครับ จาก น้องเบียร์นี่มาไว้แล้ว นี่ก็อยู่ที่เวฬุวันนะครับ ยังเป็น เอ่อ โรงอาหารของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวันที่ขอนแก่นนะครับ ศูนย์อาหารเป็นเอ้ยชื่ออะไรวะ โรงอาหารอ่านี่ก็ จุดวางข้าวสาร